สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าคำพ้องมีกี่ชนิด คำพ้องมีชนิดอะไรบ้างเนี่ย เราต้องรู้จักกันก่อนนะคะว่าคำพ้องเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ คำพ้องนะคะหมายถึง การที่เราเขียนเหมือนกัน หรือก็คือรูปเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าความหมายเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ หรือว่าบางคำนะคะอาจจะเหมือนกันทั้งรูปทั้งเสียงเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าความหมายเนี่ยไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนค่ะ ทุกคนคงอยากรู้แล้วนะคะว่า มันมีอะไรบ้างที่มันเขียน เอ๊ะคำนี้อาจจะเขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงไม่เหมือนกัน หรือว่าคำนี้อาจจะเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกเสียงเหมือนกัน เอ๊ะแต่ว่าคำเนี้ยมันออกเสียงทั้งออกเสียงเหมือนกัน ทั้งรูปเหมือนกัน เขียนเหมือนกันเลยค่ะ ไปทำความรู้จักกับคำพ้องแรกกันเลยนะคะ คือหนึ่งนะคะคือคำพ้องรูปค่ะ คำพ้องรูปเนี่ยคือคำที่รูปเหมือนกัน คือการเขียนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ความหมายเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ อย่างเช่นคำว่าเพลากับคำว่าเพลา เพลาเนี่ยคือเพลารถค่ะ เป็นชิ้นส่วนสำคัญในการส่งกำลังขับเคลื่อนรถ แต่ว่าเพลาเนี่ยเพลาหมายถึงเวลาค่ะ แต่ว่าคำว่าเพลาเนี่ยในปัจจุบันนะคะจะไม่นิยมใช้แล้วค่ะ จะนิยมใช้ในสมัยก่อนที่อาจจะมีคำพูดขึ้นมาว่า เออเพลานี้เพลาเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นคำที่เขาใช้กันในสมัยก่อนนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะเราใช้คำว่าเวลาค่ะ แต่ว่าในบทกลหรือบทกวีบท ประพันธ์บางอย่างนะคะ ก็ยังมีการใช้คำว่าเพลาอยู่ค่ะ ดังตัวอย่างข้างบนนี้เลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นคำพ้องเสียงค่ะคำพ้องเสียงนะคะ ก็ จะเป็นคำที่ เขียนอาจจะไม่เขียนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าออกเสียงเหมือนกัน อย่างเช่นคำว่าเคี่ยวกับคำว่าเคี่ยวมันออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเคี่ยวนะคะ จะมีเป็นเคี่ยวขอไข่กับเคี่ยวคอควาย ซึ่งเคี่ยวที่ใช้ขอไข่สะกดเนี่ยจะเป็นเคี่ยวที่หมายถึงว่าเป็นฟันเคี้ยวของเรานะคะทำหน้าที่สำหรับการฉีกอาหารนะคะ จะเป็นเคี่ยวนี้คือเคี่ยวคือฟันของเราค่ะ คือเป็นฟันส่วนที่แหลมที่สุดนะคะ แล้วก็คำว่าเคี่ยวที่ใช้คอควาย จะเป็นเคี่ยวที่หมายถึงการเคี่ยวน้ำแกง การเคี่ยวซุปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเหมือนเคี่ยวทำกับข้าวนะคะ จะไม่เหมือนกับเคี่ยวตัวแรกนะ เห็นไหมออกเสียงเหมือนกันเลย เคี่ยวกับเคี่ยว แต่ว่าเขียนไม่เหมือนกัน แล้วความหมายก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ต่อมานะคะ คำพ้องชนิดสุดท้ายคือคำพ้องทั้งรูปทั้งเสียงค่ะ เป็นคำที่เขียนเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันค่ะ เช่นคำว่าแกะกับคำว่าแกะ ออกเสียงเหมือนกันเลย แล้วก็เขียนเหมือนกันด้วย สระแอ กอไก่ สระอะ กอแอะ แกะ เหมือนกันเลย แต่ว่าแกะตัวแรกนะคะ จะเป็นแกะที่หมายถึงที่ว่าเป็นสัตว์ขนฟูๆ ตัวขนสีขาวๆนะคะ อันนี้จะคือแกะที่ว่าเป็นสัตว์ เช่นในนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ นั่นคือสัตว์ตัวนั้นนะคะ แกะอันนี้ แต่อีกอันหนึ่งเนี่ย คำว่าแกะเนี่ย หมายถึงการที่เรานั่งแกะอะไรออกจากกัน อย่างเช่น เราแกะปลา เราแกะเนื้อปลา เราแกะขวดน้ำ แกะฉลากน้ำ อะไรอย่างนี้ค่ะ จะเป็นการแกะออก คำสองคำนี้ทั้งเขียนเหมือนกัน ทั้งออกเสียงเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันเลยค่ะ ไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะ วันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้ความรู้จากคำพ้องที่เราได้สอนกันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ